เพื่อนๆจ้ามื้อนี้ยายแอดมาเฮ็ดอัน ข้าวมันจ้ะยายแอดหุงข้าวใส่กะทิเด้อเนี่ย จ้ะ เฮ็ดงานจ้ะมันก็เลยบ่ค่อยมีเวลาจ้ะมื้อนี้งานแล้วเที่ยงก็เลยมาหุงข้าวมันจ้ะ นี่จ้ะส้มตำยายแอดเตรียมไว้แล้วจ้ะยายแอดสิตำไทยเนาะ มันต้องข้าวมันส้มตำจ้ะหุงเอากะทิบักพร้าวหุงจ้ะข้าวมันส้มตำเนาะมื้อนี้เนาะ นี่จ้ะ อืม บักหุ่งยายแอดสับแล้วเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอันตอนตำแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ แอนแอนแอนเพื่อนๆจ๋า ส้มตำไทยยายแอดก็เสร็จแล้วเด้อ จะโรยไปอย่างนี้แหละ แล้วก็ตำใส่หรอกเพื่อนๆ ตำไทยยายแอดเด้อเนี่ย กับกินกับผักเสี้ยนนี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ย แล้วเดี๋ยวมาดูข้าวมันยายแอดจะเสร็จหรือยัง ข้าวมันยายแอดจ้ะ อืมเอาอีกนิดนึง ข้าวมันจ้ะ ข้าวมันส้มตำ นี่แหละส้มตำของยายแอด ผักเสี้ยนยายแอดเป็นแล้วเด้อจ้ะ เป็นแล้วจ้ะ กำลังอร่อยเลยจ้ะ สามคืน สามคืนจ้ะเพื่อนๆจ้ะ อืม อร่อยมากเลย อืม กระเทียมก็เป็นแล้วจ้ะเพื่อนๆ อืม เดี๋ยวกินก่อน อืม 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 อร่อยนะ อร่อยมากครับเพื่อนๆ ยายแอดเสร็จงาน ยายแอดก็มาทำ